ทำอะไร
ล้างผัก
อันนี้ อันนี้เขาเรียกผักอะไร ผักปวยเล้งใช่ไหม
แม่
สุดยอดของผัก อันนี้มันจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก วิตามินต่างๆ แล้วก็รสชาติเป็นไง อ่อนนุ่มเนาะ
อืม
ไม่ได้แข็ง ไม่ได้เหนียว เป็นวัตถุดิบหลักที่เราจะเอามาทำ ผักโขมอบชีส ล้างให้สะอาด ล้างกี่น้ำดีอันนี้
สองแล้วล้างน้ำเดียวกัน
สองน้ำสิ เดี๋ยวมันมี อ่า เศษดินติดเนาะ ไม่ดีเนาะ ต้องล้างตรงกาบให้มันดีๆเนี่ย เนี่ย เออ ดิน ดินจะอยู่ตรงซอกตรงนี้ แกะออกมา เออ อ่า โอเค
เออทำเสร็จแล้ว ผักก็ก้อนหนึ่ง
อืม
ถ้าแยกกินที่บ้านมาจำเป็นต้องเอานักก็ได้เพราะอันนี้เอามาขาย
อืม อันนี้น่าจะได้ประมาณกี่ถ้วยเนี่ย ห้าถ้วยเนาะ อ่า บีบน้ำให้แห้งก่อน บีบสุดแรงเลย โอ้โห กล้ามขึ้นละ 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 เออ
พี่ก็จะรู้ เคียงนี่ก็ต้องสะอาดเลย
อืม ทุกอย่างต้องสะอาดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวท้องเสียเนาะ จุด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 
<laughs> เหมือนน้องตะกี้ เหมือนน้องตะกี้ขี้มือของซับ
ทำอะไรก่อน
เปิดไฟ
เปิดไฟ จากนั้น รอเตาให้ร้อนใช่ไหม
แล้วอยากเข้าไป
เติมเนยลงไปในกระทะ ใส่เยอะใส่น้อย
ใส่เยอะ
ใส่พอหอมเนาะ เยอะเกินไปเดี๋ยวจะเลี่ยน
ได้อีกเหรอ อ่าแม่เนาะ
เออ โอเค รอเนยให้ละลาย แล้วก็เติมอะไร
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
รอเนยละลายก่อน
อย่าใช้ไฟแรงเกินไปเนาะ
ใช้ไฟแรงตอนที่ละลายเนยมาไหน
อืม ต่อไปใส่อะไร
แครอท
แครอทหนึ่งถ้วยตวง หั่นให้ละเอียดเนาะ
แม่เหมือนเดิม
มันเดตามด้วยแครอท
อะไร
แครอทต้องผัดในน้ำมันถึงจะได้ ถึงจะได้ประโยชน์ เพราะว่า วิตามินมันละลายในน้ำมัน
เอาซอยน้อยๆเลย
อืม ใส่น้อยๆเนาะ
คือมันหมขึ้น
ควงกระทะไป
มาลองแกว่งดู
อืม
ต้องแกว่งได้อะแกว่งได้
เออ
ต้องแกว่ง
แกว่งยังไง อืม อ่ะ ใส่อะไรไส้กรอก
ไส้กรอก
ผัดอีกหน่อยนึง อันนี้ง่ายมากเลยเนี่ย
หนึ่ง
เดี๋ยว อ่า ต่อไปใส่นมสดเนาะ
ใส่นม
สูตรเราใส่นมสดเนาะ
น่ะ
เราไม่อยากให้ไขมันเยอะก็เลยไม่ใช้วิปปิ้งครีม อ่า ผัดเลย
ผัดเลย ทำให้ห้ามใส่อย่างสักอย่างเลยนะเปล่าเดียวอะ
เออแป๊บนึง
ไปใส่พริกไทย
อ่า ใส่อะไรอันนี้
พริกไทย
ใส่เยอะก่อน
หน่อย
หน่อยหนึ่งเนาะ พอหอมเนาะ
นั้น
อ่ะ คน
แต่ของกระทะเขาจะมาติดเลย
เบาไฟหน่อยเนาะ
อันนี้จะมาติดเลยกระทะเขา
เดี๋ยวนมไหม้
ลองรับว่ากระทะเขามาติดเลย
โอเค อ่า ต่อไปใส่อะไรอันนี้
ใส่ชีสแผ่น
ชีสเนาะ ชีสแผ่น ชีสแผ่น อ่ะ
แต่ก่อนที่จะใส่ชีสแผ่นให้มันเหนียวเหนียว
คน
เหนียว
อ่า ไฟอ่อนๆเนาะ ต้องไฟอ่อนๆแป๊บเดียว
ก่อนที่จะใส่ชีสต้องเพื่อมันเหนียวเหนียวแล้วนะ
อืม แป๊บเดียวละลายเลย
ผัดจนมันเหนียว
อ่า อ้าว ใส่
ผัก
พระเอก ผักขม ใส่ลงไปเลย
หมดเลยกะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ เร็ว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 รีบใส่ ใส่มาเลย ใส่มาเลย อ่า คุกคุกคุก
เราใช้มะขม ที่มันต้มเสร็จแล้วนะ
อืม
เหนียวหนึ่ง
ใส่เกลือหน่อยบ่ ใส่เกลือหน่อย
น่าจะใส่
โรยเกลือทั่วๆ เออ นั่นละ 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 อีกหน่อย อีกหน่อย หน่อย หน่อย อืม เออ พอ เดี๋ยวเค็ม
กูมาพอ
ตอนนี้ ผักขม ผัดเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้โห ดูสภาพ
เหนียวเหนียว
หอมชีส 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 เดี๋ยวเรามาตักใส่ถาดครับ อ่า เราเตรียมถาดไว้แล้ว ห้าถาด เอาพอดีพอดีเนาะ เราจะ
ป้าจะใส่เป็นจานหมดใจกะ
เราจะทำสองชั้น เราใส่ผักแล้วเราใส่ชีส แล้วก็ใส่ผักอีกทีนึง มันจะได้อร่อย อ่า น่าจะได้สามถาดครับ นี่ชั้นที่หนึ่ง โรยชีสไปแล้ว ด้วยเชฟแอนนี่พอก่อน อ่า ชั้นที่สอง อ่า โอเค โอเค พอ เดี๋ยวเราโปะหน้าอีกหน่อยนึง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ต่อไปกับ
เมนูอะไร
ผักขมอบชีส
ชีสเยอะไหม
เยอะ
อ่า เอาไปไหนต่อ
เอาไปแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นต่อ พรุ่งนี้เช้าลูกค้าจะได้มาสั่งใช่ไหม
แม่
อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ้าวแช่เย็นไว้เลย น่าจะเก็บได้เป็นอาทิตย์นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดคลิปปิดคลิป
เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปเที่ยวในสวน
ปิดคลิปก่อน
ชื่อสวน
ผักดอยโอ้เอ้ยฟาร์มผักดอย
โอเค
ปิด
โอเค
โอเคบายปิดคลิป